มีรสเผ็ดอ่อนๆ และเวลากิน เราจะได้กลิ่นและรสชาติของแกงเขียวหวานจ้า ใช้ไข่ไก่เบอร์สามก็ สามสิบ ใบ แล้วเราเอาปลายช้อน เคาะไข่ให้ มีรอยร้าว แล้วเอานิ้วโป้ง ประคอง ตรงที่เราจะงัด เปลือกไข่ออกนะคะ แล้วเราจะบังคับรูของเปลือกไข่ ให้กว้างมากน้อยได้ด้วยค่ะ แล้วเราก็เทไข่ออกเขย่าออกนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้จนหมดแผงเลยค่ะ แล้วเราตีไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากัน ให้พอประมาณจะได้ไม่เกิดฟองเยอะค่ะ แล้วเรากรองไข่ผ่าน กระชอนตาถี่เผื่อจะมีเศษไข่ตกลงไป แล้วก็จะทำให้ไข่เนื้อเนียนขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราจะปรุงรสไข่ด้วยน้ำพริกแกงเขียวหวาน หนึ่งร้อย กรัมนะคะ น้ำมันหอย สามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ใช้รสดี ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะเอาส่วนผสมทุกอย่าง ผสมลงไปในชามที่เป็น น้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานเนี่ยเป็นน้ำพริก ที่เราซื้อเราจะต้องระวังเรื่องความเค็มนะคะ เพราะว่าน้ำพริกแกงเขียวหวานที่ซื้อเนี่ยจะมีความเค็มมาก แล้วป้ายุ้ยซื้อมาเนี่ยป้ายุ้ยก็ตำให้ เครื่องแกงแหลกอีกทีนึงนะคะ เพราะเขา ปั่นมาค่อนข้างหยาบ พอเราผสมรวมกันแล้วคราวนี้เราคนนะคะ คนให้ น้ำตาลละลายเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเราเอาไข่ ใส่ลงไปในเครื่องปรุง ไปทีละนิดนะคะ ละลาย ละลายเครื่องปรุงให้มีความเหลว ให้เครื่องปรุงมีความเหลวไม่ข้น เพื่อที่ว่าเวลาเราเทลงไปผสมในไข่ จะไม่จับเป็นก้อน จะละลายไปกับเนื้อไข่แล้วเนียน ดีนะคะ จะเห็นนะคะ เครื่องปรุงที่เราละลายด้วยไข่จะค่อนข้างเหลวมากๆเลย แล้วเราเทลงไปในกระมังไข่เลยค่ะ เราคนให้เนียนเข้ากันดีนะคะ จะเห็นนะคะ เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปในไข่เนียนเข้ากันดีแล้วค่ะ จะเทใส่เหยือกไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราหยอดลงไปในฟองไข่จะได้หยอดได้ง่ายค่ะ จะเตรียมซึ้งสำหรับนึ่งไข่นะคะ ป้ายุ้ยจะใช้ตะแกรงรองอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างตะแกรงไอน้ำจะได้ขึ้นมาได้ดีค่ะ ป้ายุ้ยใช้ผ้าชุบน้ำให้เปียกนะคะ แล้วก็ม้วนให้เป็นแท่ง เพื่อที่จะประคองไข่ไม่ให้ล้มนะคะ ผ้าเนี่ยป้ายุ้ยจะเตรียมไว้หลายผืนเลย แล้วการที่เราให้ผ้าเปียกน้ำเนี่ย ถ้าผ้าเปียกน้ำเนี่ย ไอความร้อน มันก็จะผ่านผ้ามาได้ เพราะฉะนั้นความร้อนก็จะได้ทั่วถึงนะคะ เรากรอกไข่ลงไปในฟองไข่ ให้อยู่ต่ำกว่าขอบหน่อยนึงนะคะ เผื่อเวลาไข่ฟูขึ้นมา แล้วเราก็จะวางในร่องผ้าที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็เวลาถ้าเรามีแถวเพิ่ม เราก็เอาผ้าน่ะไปวางขดไว้เพิ่มนะคะ กรอกไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมนึ่งกันเลยจ้า พอน้ำเดือดแล้วเราเบาไฟเป็นไฟอ่อนแล้วเอาไข่ขึ้นนึ่ง โดยเราจะปิดฝา โดยแง้มให้มีช่องให้ไอน้ำออกได้ เพื่อที่ไข่จะได้ไม่แตกง่ายนะคะ และเราก็ยังต้องคอยหมั่นเปิดฝาเป็นช่วงๆ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเราเปิดฝาทีนะคะ แล้วเราก็จะนึ่งไปจนไข่สุกนะคะ นึ่งมาสัก ห้าสิบ นาทีได้แล้ว เราลองมาเช็คดูนะคะว่าไข่สุกหรือยัง เอาไม้จิ้มไข่นะคะ ถ้าเรายกไข่ได้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือสุกแล้ว ลองจิ้มดูหลายๆลูกดูให้แน่ใจก่อนนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ไข่ที่เรานึ่งสุกแล้ว เราสามารถรับประทานได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะนำไป ย่างให้ หอมก่อนก็ได้นะคะ โดย โดยที่เราเสียบไม้แล้วเอาไปย่างให้หอม เราใช้ไฟอ่อนๆย่างนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เนื้อไข่ข้างในเป็นยังไงนะคะ ที่เราใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยจ้า ไข่ทรงเครื่องรสเขียวหวาน เดี๋ยวเราลองมาผ่าดูข้างในว่าจะน่ากินแค่ไหนนะจ๊ะ เวลาเรากินเราจะได้รสชาติของ แกงเขียวหวานที่ชัดเจนนะคะ แล้วส่วนที่เป็นเครื่องแกงที่นอนก้นเนี่ย ในความรู้สึกส่วนตัวของป้ายุ้ยเหมือนเราคล้ายๆกินไส้อั่ว ไส้อั่วที่แบบ รสชาติเครื่องแกงไม่จัดมาก และน้ำพริกแกงเขียวหวานส่วนมากแม่ค้าเนี่ยเขาจะปั่น มาหยาบ ป้ายุ้ยก็จะมาตำให้ละเอียดอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าจะเห็นตรงตะกอนที่มัน เป็นเครื่องแกงนอนก้นนะคะ มันจะ มันจะละเอียดมันจะไม่หยาบมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ตำมันจะเป็นเศษใหญ่ๆกินแล้วมันฉุนไม่ไม่อร่อย แต่ถ้าอย่างเงี้ย เราตำให้ละเอียดขึ้นก็จะกินแล้วมันจะกลมกล่อม มันจะอร่อยมากค่ะ และความเผ็ดขนาดนี้เด็กๆรับประทานได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของป้ายุ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ